สอง นะครับตัววัดว่าระบุชัดเจนว่าการปักปลำนั้นมาจากความผิดแท้จริงหรือมาจากความความผิดที่มาจากการปักปลำประการที่สองก็คือเป็นกฎเกณฑ์หรือความสัมพันธ์ เราพบว่าโลกปัจจุบันนั้นกฎเกณฑ์ต่างๆกลายเป็นสิ่งที่สำคัญมากกว่าความสัมพันธ์ซะแล้ว จนกระทั่งเมื่อเรามารู้จักพระเจ้านั้นเราก็รู้สึกว่าเรื่องพระเจ้าก็จะดีต่อเมื่อเราต้องทำตามกฎ แท้จริงพระเจ้าทรงปรารถนาจะมามีความสัมพันธ์กับเราเห็นไหมครับ พระเจ้าเป็นพระบิดาอยากจะมาคบค้ากับเราอยากจะมามีความสัมพันธ์ที่ดีกับเรา อยากจะมาพูดคุยกับเราในฐานะของพ่อกับลูกพี่น้องรู้สึกมีความอบอุ่นเมื่อเราอยู่ในในในบ้านเราใช่ไหมครับเวลาเราไปทำงานทั้งวันนะฮะเวลาเราไปเจอเพื่อนฝูงหรือว่าไปต่างประเทศมาเราก็รอคอยวันที่เราอยากจะกลับมาที่บ้าน พอกลับมาที่บ้านพี่น้องเป็นยังไงบ้างครับบรรยากาศที่บ้าน แต่งชุดอะไรก็ได้ไหมครับ อยู่ที่บ้านเราแต่งชุดอะไรก็ได้ เรานอนตรงไหนก็ได้ <laughs> ที่บ้านผมก็จะมีบรรยากาศที่อบอุ่นมากนะครับในเวลาบางช่วงก็จะมีการเอาที่นอนนั้นมาปูกลางบ้าน <laughs> แล้วก็บางครั้งก็นอนดูโทรทัศน์พร้อมๆกันเป็นบรรยากาศที่ สามารถทำได้ในที่บ้าน แต่ละบ้านก็จะมีรูปแบบความเป็นอยู่ที่แตกต่างกันไป ดังนั้นเมื่อเราอยู่บ้านเนี่ย เราจะวางตัวอีกแบบหนึ่งซึ่งแตกต่างจากการวางตัวที่ทำงานหรือวางตัวในที่ของกลุ่มเพื่อนๆฝูง และเพราะว่าปัจจุบันนี้ในบริษัทที่ประสบความสำเร็จระดับต้นๆของโลกนั้นพยายามทำที่ทำงานให้เป็นเหมือนบ้าน เพราะอะไรครับเพราะเขารู้ว่าการที่คนจะเติบโตหรือประสบความสำเร็จได้นั้นจำเป็นต้องมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันคริสตจักรจึงเป็นเหมือนบ้านหลังหนึ่งเห็นไหมครับ เราจึงมาด้วยความรู้สึกมีความสะดวกสบาย พี่น้องสามารถจะ นั่งฟังเทศเหยียดขาแล้วก็ถามคนข้างหน้าว่าไหลว่างไหมก็พอจะได้ <laughs> ถ้าเขาไม่ว่าอะไรนะครับสามารถจะอยู่ได้อย่างสุขสบายแต่เราอาจก็อาจจะต้องจัดเก้าอี้อย่างนี้บ้างเพราะว่าถ้าจัดแบบเป็นวงกลมหรืออะไรเนี่ยมันก็มันก็นั่งไม่พอใช่ไหมครับแต่ลึกที่สุดนั้นผมทุกครั้งมาผมก็รู้สึกมาแบบสบายๆเป็นเหมือนกับกลับบ้านนะครับเป็นเหมือนกับมาแล้วก็พบปะพูดคุยกันเราจึงไม่ได้มาเป็นกฎเกณฑ์ใช่ไหมครับ เราจึงไม่ตั้งกฎเกณฑ์เกินเหตุเพราะนั้นคนที่มีแนวโน้มในการปักปำตัวเองก็จะถือกฎเป็นหลัก เราต้องให้ความสำคัญเป็นหลักและกฎเกณฑ์เป็นรองใช่ไหมครับ มีความรักผูกพันกันเช่นพ่อแม่ที่จะตักเตือนลูกก็ต้องมีความรักแล้วก็บอกด้วยความรักเราค่อยบอกว่า ลูกจะต้องทำอะไรบ้าง ไม่ใช่อยู่ด้วยกันด้วยกฎด้วยหลักนั่นเองนะครับการฟ้องผิดนั้นบางครั้งก็ มีความผิดพลาดเพราะมาจากกฎเกณฑ์เป็นหลักประการที่สามก็คือการฟ้องผิดนั้นแยกแยะก็คือว่ามันคลุมเครือหรือชัดเจน นะครับ ในพระคัมภีร์ได้พูดถึงมารซาตานมักจะทำให้เรารู้สึกผิดในสิ่งที่ไม่ชัดเจน ดังนั้นถ้าพระคัมภีร์ไม่ได้บอกว่าผิดนั่นก็คือเป็นสิ่งที่เราคาดหวังได้ว่าพระเจ้าก็ไม่เอาไม่ได้เอาเรื่องอะไร มีตอนหนึ่งซึ่งเป็นตอนที่คนก็งงมากนะครับ ว่าหญิงโสเภณีสมัยก่อนนั้นมีหญิงโสเภณีที่ทำผิดบาปแล้วก็ธรรมเนียมสมัยก่อนก็คือจะต้องถูกฆ่าให้ตายเสีย และเวลานั้นหญิงโสเภณีซึ่งทำให้ บ้านคนก็บ้านแตกสลายขาดนะครับเพราะเป็นหญิงโสเภณีก็จะไปนอนกับผู้ชายคนนู้นคนนี้ ทำให้แต่ละครอบครัวก็มีความแตกแยกไปไม่หมด นะหญิงที่เกิดขึ้นก็ทำให้ครอบครัวนั้นร้าวฉานไปทั่ว ทั้งเมืองก็เลยมาลุมเรียกว่าประชาทัณฑ์ สมัยก่อนก็เป็นการฆ่ากันด้วยวิธีการที่โหดร้ายมากก็คือเอาหินขว้างให้ตาย หญิงโสเภณีก็หนีจากทั้งเมืองมานะครับเพราะผู้ชายหลายคนในเมืองนั้นก็ไปนอนกับเธอแล้วเธอก็ทำให้ครอบครัวหลายครอบครัวก็มีความปัญหาเยอะๆหญิงคนนี้ก็หนีมานะครับแล้วก็อยู่ที่กำแพงแล้วคนก็จะเตรียมมาประชาทัณฑ์ก็คือเอาหินมาขว้างให้ตาย วิ่งไปวิ่งมาก็มาเจอพระเยซูพอดี พระเยซูก็ทรงบอกว่าถ้าใครที่จะทำลายหญิงผู้นี้ก็คือคนที่ไม่เคยทำผิดเลย ในที่สุดคนที่ถือ ลูกหินนั้นก็เขาให้ทิ้งไปคนละลูกสองลูกเพราะแต่ละคนก็ทำผิดเหมือนกัน ผมคิดว่าบางคนที่ถือก้อนหินอยู่นั้นก็อาจจะเป็นคนที่เคยนอนกับผู้หญิงคนนี้ก็ได้แต่ก็ทำเป็นว่ามาขว้างอู้ทำไมเคยทำอย่างนี้อะไร <laughs> นะมาฟอร์มจริงๆตัวเองก็ทำผิดด้วยคนหนึ่งก็เป็นไปได้ นะครับดังนั้นพระเจ้าทรงบอกว่า สิ่งที่ มีความชัดเจน ในเรื่องนี้คืออะไร สิ่งที่มีความชัดเจนในเรื่องนี้ปรากฏตอนที่พระเยซูพูดกับหญิงคนนี้ พระเยซูพูดว่าไงครับพระเยซูบอกว่า จง นะบอกว่าเราให้อภัยเจ้าแล้ว จงกลับใจใหม่เสียแล้วอย่าทำผิดอีก ประเด็นคืออะไรครับประเด็นคือ การไถ่หรือการชำระบาปนั้นพระเยซูทรงทำให้เกิดขึ้นแล้วเห็นไหมครับ ความผิดใดก็ตามที่ท่านทำมาเมื่อคืนนี้นะครับทำมาเมื่อเช้านี้ หรือทำมาเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว ก็เป็นเหมือนหญิงที่วิ่งเข้ามาต่อหน้ากำแพงพระเยซูก็บอกกับเราเหมือนบอกกับหญิงนี้เหมือนกันว่าสิ่งที่ทำมานั้นจงเปลี่ยนใจกลับใจใหม่เสียแล้วอย่าทำอีก ถ้าเราอยู่ในเงื่อนไขนี้ ความชัดเจนในตอนนี้ก็คือว่าพระเจ้าก็ทรงโปรดล้างบาปเราเกลี้ยงหมดเลยเห็นไหมครับ ดังนั้นทุกครั้งที่เรามาหาพระเจ้าบอกเราขอพระเจ้ายกโทษเรา เราจะไม่ทำอีกแล้ว ขอทรงเมตตาเราด้วย เราสามารถเริ่มต้นใหม่ได้ทันทีเห็นไหมครับ และแม้แต่หลักจิตวิทยาก็ยังได้แนะนำว่ากระบวนการนี้กระบวนการชมเชยเด็กกระบวนการให้กำลังใจคนในแง่บวกเป็นกระบวนการทำลายนิสัยที่ไม่ดีของเด็กได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด ดังนั้นกระบวนการที่เราบอกว่าเราผิดแล้ว นะเราเป็นจำเลยที่สารภาพสารภาพบาปแล้วสารภาพความผิดแล้ว ศาลก็ลดโทษให้ และพระเจ้าทรงโปรดมารับโทษแทนเราแล้วเอเมนไหมครับความผิดที่เรากระทำมาทั้งหมดทั้งปวงถ้าเรามีท่าทีเหมือนหญิงโสเภณีคนนี้ว่าเราขอกลับใจใหม่แล้วเราไม่ทำผิดอีก พระเจ้าทรงโปรดยกโทษให้ แล้วถ้าเราผิดอีกล่ะครับ เราก็กลับมาใหม่โอเคไหมครับทำผิดแล้วก็กลับมาใหม่แล้วตั้งใจที่จะไม่ทำผิดอีก กระบวนการนี้เขาเรียกเป็นโปรเซสเป็นกระบวนการที่จะทำให้ความผิดค่อยๆน้อยลง เราสามารถจะมีคุณภาพ ในการดำเนินชีวิต ค่อยๆยกระดับสูงขึ้น และวันหนึ่งเมื่อเรามองย้อนกลับมาเราจะพบเลยว่าโอ้โหสิ่งที่เราเคยทำผิดพลาดนั้นตอนนี้มันห่างไกลเรามากเลย เห็นไหมครับนี่คือกระบวนการเติบโตของคริสเตียนนั่นเอง ตั้งใจเดินกับพระเจ้าทำบาปมาหมาดๆสดๆน้ำยังไม่ไม่ยังเปียกอยู่เลยสดๆนะครับสารภาพบาปตั้งใจใหม่ เริ่มต้นใหม่แล้วก็พัฒนาต่อไปเห็นไหมครับนี่คือกระบวนการที่นี่คือความชัดเจนในพระคัมภีร์ที่ให้แก่เรา ความไม่ชัดเจนคืออะไรความไม่ชัดเจนก็คือว่าก็มันยังผิดอยู่มั้ง หรือมันผิดหรือมันไม่ผิดหรือว่ามันมันยังไงดีอะไรเงี้ยนะฮะพระเจ้าทรงบอกชัดเจนว่าตั้งใจใหม่แล้วอย่าไปทำผิดอีก แค่นี้พอแล้วเห็นไหมครับถ้าทำผิดครั้งหนึ่งตั้งใจใหม่แล้วอย่าทำอีก ทำอีกครั้งหนึ่งตั้งใจใหม่แล้วอย่าทำอีกเห็นไหมครับกระบวนการนี้เรื่อยเราก็จะพัฒนาเรียกว่ากล้ามเนื้อให้แข็งแรงขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งเราสามารถจะมีชัยชนะต่อเรื่องนี้ได้อย่างเด็ดขาดถาวร นี่คือสิ่งที่ทำให้เราค่อยๆเติบโตขึ้นเหมือนการฝึกกีฬาเหมือนการฝึกเล่นดนตรี เหมือนการฝึกเล่นยิมนาสติกนะครับเด็กต้องล้มหัวหกก้นขวิดอยู่หลายรอบมาก แล้วก็ค่อยๆพัฒนาเติบโตขึ้นจนกระทั่งเป็นคนที่มีฝีมือได้นั่นเองนะครับนั่นคือประการที่สอง เราจึงสามารถ บอกได้ว่าการฟ้องที่ถูกต้องจึงมาจากความคิดของพระเจ้า ที่รู้จักกับเราอย่างชัดเจนนั่นเอง ดังนั้น นั่นคือสิ่งที่มีความสำคัญนะครับประการที่สองเรามาดูว่าแล้ววิธีที่ผิดในการรับมือกับความรู้สึกฟ้องผิดคืออะไร พี่น้องมาดูต่อไปประการที่สองนะครับ แล้วเมื่อเราเกิดความรู้สึกฟ้องผิดนั้นหรือมีการฟ้องผิดว่าเราเป็นคนไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้นะครับหรือเราเสียเซลล์ความมั่นใจนั้นเราจะแก้ไขปัญหานี้อย่างไร เราจะกลับมาดูที่ไฟกระพริบที่กระโปรงรถกันหน่อยนะครับว่าถ้ามีไฟขึ้นมาแวบๆเนี่ยนะครับ วิธีการที่ผิดนั้นทำอย่างไร ซึ่งเป็นวิธีการเดียวกับคุณอาทั้งสองของเราก็คืออาอะไรครับ อาดัมกับอาวานะครับอาดัมกับอาวานั้นได้ปฏิบัตินะครับได้แสดงออกอย่างผิดวิธีต่อการทำผิดของเขา มาดูว่าทำไมเขาล้มลงทำไมอาดัมเอวาล้มลงอาดัมเอวาล้มลงเพราะตอบสนองผิด ต่อความผิดที่เขากระทำ ปัญหาที่ใหญ่กว่าความผิดที่กระทำก็คือการตอบสนองผิด เพราะความผิดที่กระทำนั้นเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้เพราะเราเป็นมนุษย์คนบาป แต่ความรุนแรงของปัญหาจะเกิดขึ้นเมื่อเราทำผิดแล้วเราตอบสนองผิด โอเคไหมฮะ มันจะบางหน่อยนะครับมาดูประการแรกทำอะไรบ้างประการหนึ่งคือละอายใจ พี่น้องมีใครมีใครทำผิดแล้วรู้สึกละอายไหมครับ เราอายใช่ไหมครับเราละอายแก่ใจอู้ทำไปได้ นะ บุคลิกก็ดีมาดก็ดีทำไปได้ <laughs> อะไรกันไปมามองตรงนี้พอดีนะครับ ละอายใจคืออะไรละอายใจก็คือเรารู้สึกแย่เกี่ยวกับความผิดที่เราทำ รู้สึกรับไม่ได้ กับสิ่งที่เรากระทำ แน่นอนความละอายใจเป็นสิ่งที่เป็นการเริ่มต้นที่ดีแต่การจบแค่ความละอายใจจึงเป็นการตอบสนองที่ผิด คนส่วนใหญ่คิดว่าวิธีนี้นั้นน่าจะได้ผล นะครับการอับอายการอับอายนั้นเป็นกระบวนการเรียกว่าเหมือนการเอาผ้าไปปิดแผลในขณะที่แผลยังไม่ได้ล้างข้างใน มันอาจจะดูเหมือนโอเคนะครับเราอายเราเราไม่กล้าพูดหน้าห้องเราอายเราเราละอายใจหรือเราพูดผิดไปเราเราก็ เราเผลอว่าคนนู้นคนนี้ไปเราก็มีความละอายเราก็ไม่กล้าพูดอะไรกับใครเราก็พูดน้อยลงเราก็เจียมเจียมลงนะครับมีความเขินความอาย กระบวนการละอายใจก็พัฒนาไปกลายเป็นคนขี้อาย โอเคไหมครับคนขี้อายมาจากอะไรคือคนที่ไม่อยากจะทำอะไรแล้วในสิ่งที่เราทำผิดไปก่อนแล้วก็โดนคนตำหนิ กลายเป็นคนไม่มั่นใจกลายเป็นคนอายที่ไม่กล้าทำสิ่งนั้นสิ่งนี้